ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ซอยจุฬา50บอกจุฬา50แล้วบางคนเนี้ยเอ้ยรู้เลยกินอะไรแน่ๆ
หมูกรอบเจ๊อะไรนะ
ป้าติ๋วป้าติ๋วป้าติ๋ว
ใช่ไหม ไม่ใช่
ไม่ใช่นี่วันนี้เรามา ครัวจุฬา50โอ้
เขาขายอะไรครัวจุฬา50
เนื้อปูผัดผงกะหรี่
เอามึงมาผัดเหรอ
เดี๋ยวไปดูโหดูรอคิวครับน่าจะเป็น10 ปี
แสบตาเลย เราก็มาถึงแล้วนะ เนี่ย ร้านอะไรนะ ครัวจุฬา50ต้นตำรับปูผัดผงกะหรี่ วันนี้มีเมนูอะไรที่เราจะมาถ่ายกัน
ข้าวไข่ข้นปู
ข้าว
นี่นึกมายังเนี่ย
เนื้อปูผัดผงกะหรี่
นึกมาแล้วจากบ้านแล้วใช่ไหม
ผัด หมื่นลี้แล้วก็
จริงๆอ่ะมันมีหมูมันมีพริกมันมีหมูกรอบผัดพริกเกลือ
หมูกรอบผัดพริกเกลือแต่วันนี้เขาบอกว่าหมด
อ๋อ อดแดกไป
อดแดกไปนี่ที่เดินเดินยืนโอ้โหมีต่างชาติเนี่ย
เดี๋ยวเราไปจองคิวกันก่อน
ไปเลยครับ
ตอนนี้ก็ต้องรอคิวไปก่อนนะ คนโคตรเยอะเลย ส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กนักเรียนแล้วก็ชาวต่างชาติมากิน รอคิวกันไปก่อน
เขาบอกว่าอร่อยอร่อยยันพริกน้ำปลา เยี่ยเขาบอกอร่อยยันพริกน้ำปลา อร่อยพริกน้ำปลาเปล่าเยี่ยรอนานสัตว์หิว
อันนี้ เยอรมัน
จริงเปล่า
แต่ผลิตที่อเมริกา
จริงป่ะแต่มันพูดภาษาญี่ปุ่นนะ
ทำไม
ซอสมะเขือเทศยี่ห้อไฮ
กูบอกว่าเรียกแท็กซี่สั่ง แล้วเถียงอยู่นั่นมันมีโค้ก
เอา
หน้าตาไม่เท่าไหร่แต่กลิ่นนะหอม
ออกไปทามาก
กะหรี่ก็มี แม่ตบหน้าไหม
ช่วงงานนี้เขายังไม่หงุดหงิดเลย
หมดเลย
ปอบไอสัตว์แด
อะไรนะ
โอ้
มาเด็ แต่สีมันดูจืดๆนะ
แต่หอมกระทะ
รสชาติ เป็นไงมันเป็นไงบ้างอธิบายดิ
นึกว่านั่งอยู่
ฮะ
นั่งอยู่ร้านเหลาร้านเหลา
ตลาด นึกว่านั่งอยู่ตรงแถวตลาดมงก๊ก
ไอ้เชี่ยเหรอ
มันอยู่ในฮ่องกง วิ่งอยู่
อืม
เป็นไง
หอมกระทะรสชาติดี
เออยังไม่ได้กินไอ้นี่เลยปูเลย ดึบสู้ฟันบอกเลย ว่าลองชิม
หย่องชิมดิมันไม่ติดโควิดแล้ว ดีไหมเดี๋ยวเรากินกับข้าวอ่ะใส่
มันจะเป็นรสชาติแบบนมนมอ่ะ
มันนัวนัว
กินเครื่องเทศมันเป็นนม
มันนัวนัว
เหมือนนมสดอ่ะ
สดไง
มันนัว
มันจะเป็น
เดี๋ยว
นัว
นมสดอ่ะ
นัว อ่ะว่าตักกินได้เลย อันนี้มันต้องแบบนี้ ไง
แต่กูว่าต้
ใส่ข้าวแล้วใส่น้ำปลาพริกใช่
องใส่พริกน้ำปลา
มันจะเหมือนพุดดิ้งมันนุ่มๆ
เออ
อันนี้เป็นแบบ
I'm sorry นะ
มันจะไม่ไหม้หน่อย
ใช่ this one this one this one
มันจะเป็นรสชาติแบบไม่ไหม้อ่ะนะ
นี่
รอข้าว
ต้องมีพริกนิดนึงอ่ะ
แดกพริกเยอะไม่ได้อ่ะเดี๋ยวแสบท้อง
ทำไมอ่ะ
ยังไม่ได้กินข้าวเลย คุณยกพริกเก็บ คุณยกพริกเก็บไปหน่อย
จวด
เป็นไง
ลองดู
พี่หยองอ่ะ
กูว่าดี
เองพริกน้ำปลาไม่เอาไม่ต้องเก็บมาตักยุ่งของกู
แค่นี้นะ เอ้ยอย่าพึ่งคุณยังไม่ได้กินข้าว
กินขนมปังไปแล้ว
เยอะไปเปล่าเยอะไปเปล่า
กูให้แค่ลองชิมว่าใส่พริกไปแล้วว่ามันอร่อยขนาดไหนกูไม่ได้ให้มึงทำลายล้างเดียว
เยอะไปเปล่า จะเค็ม
เอาพี่ยองอ่ะเนี่ยพริกเบียร์ตอนนึง
อ๋อโอเค รอข้าวรอข้าว ต่อด้วยอะไรนะอะไรนะเขาเรียกนะหมื่นหมื่นเลย
ผัดเมลี
เหมือนรีปู
ทำไมวะมาไกลเหรอ
มันจะเป็นแบบว่าผัดวุ้นเส้นใส่พริกเผา
แล้วอะไรอีก
แล้วก็ใส่คะน้า
แต่กูดูสีเหมือนใส่ปลากระป๋องอะ
ใส่พริก
มันจะเป็นไอ้นี่ <laughs> เออ
<laughs> เหมือนผัดวุ้นเส้นปลากระป๋อง
เหมือนจริง
ยองตักไปชิม มันเป็นไง อิตาดากิมัส
คะน้านะ
อิตาดากิมัสก่อนเลยนะ
พี่หยองไม่กินเลย
กินไปก่อน
มีกลิ่น นี่แรงมาก
พอจานนี้มากลิ่นนั่งแรง
ลองดู
ออกไง
เหมือนผัดวุ้นเส้น
เหมื อนผัด แล้วเนี่ย เหมือนใส่พริกอ่ะ
ใช่ เหมือนลีอ่ะเนี่ย
ใช่
แต่สีมันเหมือนผัดปลากระป๋องจริงเลย
เออ นึกถึงพี่แอร์เลยนะ
ไป เย่เด้อ
แปลก
พี่ว่าพี่จะชอบเราเข้าไปพี่เป็นคนกินพริกอ่ะ
แปลกดี
มันเผ็ดนะแต่มันหวาน
เออมันแปลก
เผ็ดหวานนี่หวาน
มันจะออกรสชาติหวานหวาน
น้ำพริกเผา
เออหวานน้ำพริกเผาใช่
เอาแบบอินเสิร์ตป่ะ
มันต้องใส่ขนาดนี้เลยเหรอ
มาใส่กูก็ได้นะไม่หยอกกับตัวเผ็ด
ไม่ได้กลัวเผ็ดกูกลัวเค็ม
นี่
มาแล้วข้าวหมู
ครับ
อันนี้
กระเทียม
หมูกระเทียม
ไข่หมูกระเทียม
ช่วยเอาน้ำลงดิ ตักหมูกระเทียมไปชิม
อืม
นะครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
ไข่ข้นปู
ข้าวไข่ข้นปู
ต่างกันไง
มาอันนี้มันเป็นไข่
นี่ไม่ได้ใส่ผงกะหรี่
อ๋อ
บอกไอ้เหี้ยตีไอ้เหี้ย
ไข่ข้น
เอาปูแน่นๆเลย
ไข่ข้นปู
เออเนี่ย
มันเหนียวนะ
อ๋อ เอานั่นแหละเอาเยอะๆเยอะๆนี่แหละ
เป็นไงรสชาติ
นัวไข่มากไม่กลิ่นผงกะหรี่อะ
การ กินเครื่องเทศ
แต่เนี้ยนัวไข่แบบดี
โอ้จะถึง บอกอร่อยอย่างพริกน้ำปลา
อื้อหือ ไอ้สัสหมดแล้วน้ำพริกน้ำปลา
อร่อยจริงบอกเป็นน้ำปลาอร่อย
งั้นวันหลังมึงก็สั่งข้าวเปล่ากับพริกน้ำปลา
จริง
มาแบบล้น
อร่อยจนเลียจัง
ๆเริ่มแบ่งข้าวแล้ว ไม่พอ ไม่ให้อิ่มนะไม่พอ ไอ้เหี้ย
ไหนหน่อย ฝาเดียวมีปลาให้น้ำ
แสดงว่าอร่อยจริง
ตอนแรกกะว่าจะสั่งกลับบ้านใช่ปะ
หมดแล้ว ฮะ
ไปมาตอนแรกว่าจะสั่งกลับบ้านกูไม่กินละกูเลี่ยน
มันเลี่ยนมันเลี่ยนอันเนี้ยอันเนี้ยนะอันเนี้ย
ชอบเมนูไหนชอบเมนูไหนกันครับ
ของผมชอบไอ้เนี้ยจานขาวๆเนี่ย
ไข่ข้นปู
ไข่มันปูแน่นะ
ชอบปูผัดผงกะหรี่
อันนี้เหรอ
ผมไม่ชอบอะไรเลยสิ่งอย่างนี้
ชอบอะไร
ชอบคนนี้
บาย
สองจาน แล้วก็อันนี้80 บาทค่ะ แล้วก็อันนี้70 บาทหนึ่งจานแล้วก็อันนี้50 บาทค่ะ
แล้วก็ข้าวเปล่าสอง
อันนี้ข้าวผัดสองเนาะ20 บาทค่ะ460 บาท
เป๊ปซี่สองขวด
ฟองซื้อเพชรสองขวดเอาหนึ่งขวด20 บาทค่ะ40 บาทค่ะ500 บาท
ครับ500 บาท
500 บาท
โอเคขอบคุณมากครับ
อันนี้ใช่ปะ
ตัวเชื่อ อันนี้ร้านอะไร
อันนี้เป็นเค้กหน้านิ่ม เท่าไหร่ครับ
80 บาท
80ครับป่ะ
เอากล่องหนึ่งค่ะ
ขอบคุณนะครับ
อันนี้เป็นอะไรอะครับพี่คือ
เป็น
เป็นนะครับ
โรช็อกโกแลต
เป็นโรลช็อกโกแลต
ใส่อันนั้นใช่เยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถ้าชอบเยอะๆก็ต้องยกดูอันหนักๆเนี่ยค่ะ
พี่นาเอแคล ได้เลยครับ
อ๋ออันนี้อยู่ร้านพี่นายแคร์
อ่ะพูดก็เปิด พี่หอมป่ะ
ไม่เอา
อ่ะลุย
ลอง ชิม
ต้องไปยืนกินข้างๆพี่ไหมจะได้
<laughs> ล้อเล่นนะพี่
ชิมชิมอะไรที่เขาบอกอร่อยชอบดี
เมื่อกี้ใครบอกกูว่าอิ่มมาตรงนู้นว่ากูวะเนี่ย
ใครบอกอร่อย ใครบอกมา
เขารีวิวเยอะแยะ
เหรอ
อืม
อันนี้ทำจากอะไรอะครับพี่ช็อกโกแลตอะไรอะครับ
ช็อกโกแลตทำเองผสมเอง
อืม
สูตรตัวเอง
ค่ะสูตรตัวเอง
อืม
อันนี้คือพี่นาเลยใช่ไหมครับ
พี่นางค่ะ เจ้าของพี่นาลูกน้องพี่นาง
อ๋อ
แต่ทำคนทำคือพี่นาง
อร่อยไม่หวานมาก
อ๋อ
อร่อยมาก
อร่อยครับ ช็อกโกแลตหอมถึง
ผสมเองแล้วใหม่สดเลย
อืม
สารกัน
อย่างนี้ก็อยู่ได้ไม่กี่วันเข้าตู้เย็น
ได้วันเดียวข้างนอกค่ะ
แป้งน้อยมากช็อกโกแลตหนามาก
อืม
เนาะ
มันต้องเปลี่ยนชื่อเมนูแล้วพี่ ต้องเรียกว่า ช็อกโกแลตไส้ขนมปัง เค้กอันนี้ก็เหมือนแบบเค้ก
แป้งเค้ก
แป้งเค้กแบบเค้กปอนเนี่ยพี่ เดี๋ยวดิสุดยอด
อร่อย
อร่อยมาก ไม่หวานมากด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่ขอถุงหิ้วใบหนึ่ง
แล้วนี่ร้านเปิดกี่โมงอะครับพี่
เปิด7 โมงค่ะ
เปิด7 โมงปิดอะครับ
ปิด4 โมง
ปิด4 โมงดีนะเขาจะปิดแล้วเนี่ย
ครับ
พี่เขาบอกว่าจะถ่ายแล้วตลกแดกเหรอ
เราไม่ได้ชื่อตลกแดกเราชื่อช่องสายแหลกไม่แปลกที่อ้วน
ขอโทษทีครับพี่
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณนะคะ